สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงด๊อป มีเมนูใหม่จะมาทำนำเสนอนะครับ ก็คือ ต้มซุปเปอร์ขาไก่นะครับ ก็เน้นอาหารง่ายๆทำง่ายๆนะครับ สะดวกสะดวกเราไม่ต้องยุ่งยากมากมายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันครับ เครื่องปรุงอุปกรณ์ไอเครื่องปรุงเราก็มีนะครับ มี ขาไก่ แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ รากผักชี รากต้นหอมนะครับ มะนาว แล้วก็ พริก บุบนะครับ พริกทุบ แล้วก็ หอมแดงกับกระเทียมทุบนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหอมผักชีนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยครับ ครับพอในน้ำเริ่มเดือด <coughs> เราก็จะใส่ ใส่นี้เข้าไปนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็รากผักชีครับ แล้วก็ใส่ตีนไก่ไปเลยนะฮะ ต้มนานๆจะได้เปื่อยนะครับ เราก็ต้มไปแล้วประมาณนึงนะครับ ขาไก่นี่เราต้มไว้แล้วนะครับ ก็คือ ย่นระยะเวลา แล้วเรามาต้มปรุงอีกนิดหน่อย แล้วก็สามารถ เอาไปทานได้เลยนะครับ ต่อไปก็ ใส่ กระเทียมทุบกับหอมทุบไปนะครับ มะนาวเนี่ยเราเอาไว้ค่อยบีบใส่ตอนที่เราจะเสิร์ฟนะครับ ถ้าเกิดเราบีบใส่เลยเนี่ยรสชาติของมะนาวจะเสียนะครับ มันต้องใส่ตอนที่ ตอนที่เราจะเสิร์ฟปรุงรสข้างนอกครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเปื่อยแล้วนะฮะ สังเกตง่ายๆครับ ตรง ถ้าเนื้อของตีนไก่มันย่นลงมาอย่างเงี้ยครับ เปื่อย เพราะว่ามันจะหดลงนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตักใส่ชามครับ ครับ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่พริก พริกทุบนะครับลงไปฮะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะ โดยปรุงใส่มะนาวข้างนอกนะครับนี่นะครับ ต้มตีนไก่ของเรา เดี๋ยวต่อไปก็ นี่นะครับ บีบมะนาวแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีซอยนะครับโอเคครับ ขณะนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้มไก่ขาไก่ซุปเปอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับ สุดยอดครับ เปรี้ยว ก็มันๆอร่อยดีนะฮะ ชื่นใจ ร้อน ให้ดูนะครับว่ายุ่ยไม่ยุ่ยนะฮะ อืม อร่อยทีเดียวครับ ใครเคยกิน แกมเหล้าอร่อยทีเดียวฮะ อืมยุ่ยแล้วครับเหลือแต่กระดูก นี่ฮะ ต้มขาไก่ซุปเปอร์นะครับ ง่ายๆก็ใครก็ทำได้นะครับก็ลองทำดู เอาวิดีโอของผมเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ใช้เวลาไม่เยอะครับ ใครที่ชมก็ช่วย กดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้วยนี้แบบ จิตจานนะครับก็คือใส่พริกป่นไปด้วยนะอันนี้ผมชอบครับ แล้วก็นำเสนอครับอันนี้คือมีด อเนกประสงค์ที่ผมทำเองนะฮะ หาเศษเหล็กมาทำเอา ลงทุนไม่กี่บาทครับ ก็ใช้ทำอาหารเวลาไปตั้งแคมป์ในป่าได้นะครับ นะครับ
ต่างคนต่างป้อนต่างคนต่างกิน
ผู้ชิมผู้กล้าตายของเราครับ
YouTube เหรอ
เออ ดูดให้อร่อยด้วยนะ
ดูจากอื่นบอกว่านะดูตีน
YouTube เหรอ
เอามือจับดีกว่าว่ะ
เออเออ
เออนั่นน่ะดูดูว่ามันยุ่ยขนาดไหน
ยังยังไม่ยุ่ยแท้
ฮะ
โป้ไหน
อันนี้ต้มสองรอบนะทำท่าอร่อยด้วยดิ เออ
นักทำท่าอร่อย
เอาดิ
หืม
เอาดิ
หมดแล้วนี่
กับแก้มด้วยนะ โหเราจะหมดแล้วอะ
พี่เอกกินหนูน่ากินหรอก แก้วหนูเล็กๆเอง